สวัสดีครับ อัปเดทรถเข้าใหม่ห้าคัน เริ่มจากนี่เลยโตแรก รถคอกวิ่งทำกิน ชุดแต่งแสนกว่าเสี่ยยะจัดให้ครับผม เป็นโตโยต้าไฮลักซ์รีโวหน้าอะไรนะ หน้าหมูป่าเนาะ
อ่าหมูป่า
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ของแต่งก็จัดเต็มครับผม แม็กซิ่งด้านหน้า ขอบ สิบแปด แล้วก็ครอบเบรกแบมโบ้ สองจุดแปด ครับผม เครื่องยนต์ครับ เลขไมล์ สองหมื่น โล มีสองสีด้วยครับ มีสีขาว แล้วก็สีบอลอยู่พูดนะ ข้อสแตนเลสครับผม เพลาลงเพลารอย โช้คแหนบกระลงกระดาน แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้ฟรี แสนกว่าพี่น้องเอารถไปทำกินครับ ตัวนี้ครับเบิ้งเอาสีบอล เอาลืมเปิด สีบอลสีบอลอ๋อ แต่ยางไรไฟนำนะ โอ้ สวยเลยตัวนี้เลขในสามหมื่นโล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน คอกซิ่งครับ คอกซิ่งนะ ดูดิเพลาลงเพลารอย เพลารอยด้านหลังยังเป็นเวลเลยนะ โอ้โห สุดจัดครับผม ดูโช้คดูโช้คดูแหนบ ดูโช้คดูแหนบอ่ะแง่นเบิงพ่อบอสี่ต้นพ่อบอเอาเท่าไหร่
ไม่พอ สิบต้น
สิบต้น เดี๋ยวซื้ออ่าหกล้อ เดี๋ยวซื้อหกล้อไปนะป๊าบมีปั๊มลงปั๊มลมไทเทเนียมให้ด้วย ตัวนี้ครับมาจากงานปลาทูซิ่ง
<laughs> ทุซิง
ปลาทูซิ่งดูดูดูปลาทูซิ่งยังไงพี่น้องดูนี่โอ้พี่น้องเบิ้งโอ้ยดัดเออรถไหลว่าตกใจหมด คนนึกว่ารถไหล
<laughs>
นะ ดูดิช่างอะไรนี่ ช่างแมว ช่างแมวสุพรรณเพารอยซิ่งปอดจังเป็นจังครับผม ปีแรกผ่อนหกพันหลังจากนั้นผ่อนหมื่นเดียว ชุดแต่งแสนกว่าเสี่ยยะจัดให้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอารถไปทำกินครับผม ออกรถคอกจากเสี่ยยะไปแจ้งลงเล่มลงใบวิศวะให้แล้ว พี่น้องบ่ต้องไปยากนะครับบ่ต้องไปตรงไปต้องไปแต่งเพิ่ม เสี่ยยะจบให้เรียบร้อย อยากได้หยังเพิ่มเติมอะไรแจ้งมา เดี๋ยวจัดให้ เอาอีกสามคันครับผม กระบะซิ่ง เริ่มจากตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียม เดี๋ยวดูห้องเครื่อง เดี๋ยวดูห้องเครื่อง เบิ้ลตัดสับระเบิดผ่อนหกพันบาทอ๋อเลขไม้หามือโลพี่น้อง ตัวนี้เลขไม้หามือโล ห้องเครื่องโล่งโจ้ง ไล่ข้างเล็กน้อยนะท่ออินตรงอินเตอร์ remap กล่องหม้อน้ำมินเนียนปอดปีแรกผ่อนหกพันหลังจากนั้นผ่อนเก้าพันบาท แม็กซิ่งกระจกซับสควาเดินไปก่อนเดินไปก่อน อันนี้นะครับ
ยังไง
อันนี้ เดี๋ยวจะหุ้นกับพี่เสม หลังจากเย็นๆครับ หลังจากเย็นๆเดี๋ยวเสี่ยยะจะเอาเอาขึ้นท้ายกับพี่เสม แล้วไปฝั่งทางโน้น เอฟ ซี ที่อยู่ในพื้นที่ครับผมใครอยากมีรายได้ตามมานะครับ ช่วงประมาณหกโมงเจ็ดโมงนะครับหกโมงหกโมงปุ๊บนึงนะครับ มาเลย เดี๋ยวเสี่ยยะจะแบ่งรายได้ให้นะเอาดูดูดูโชว์หน่อยโชว์หน่อย ป๊าดรถคันน้ำเงินนี่ก็คือดำ คีรีเลยครับผมฟอร์ดมัสแตงเนี่ย อันนี้ปีแรกผ่อน หกพัน นะครับ หลังจากนั้นผ่อน เก้าพัน บาท ตัวนี้ครับ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท ฟอร์ดมัสแตงปี สองพันยี่สิบสอง ไม่หมื่นโลครับพี่น้อง ไม่หมื่นโล โคตรหล่อเลย โคตรหล่อ โคตรหล่อ ออปชั่นจัดเต็มเลขไมล์หนึ่งหมื่นหกพันโลปี สองพันยี่สิบสอง พี่น้อง ปีแรกผ่อน หกพัน ปีต่อไปผ่อน เก้าพัน บาทครับ อีกหนึ่งคัน มิตซูบิชิไททันแรลลี่อาร์ตสี่ประตู ปีแรกผ่อนประมาณ เจ็ดพัน บาท หลังจากนั้นผ่อนประมาณหมื่นนิดๆฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอน บัตรใบเดียวคือเก่าครับ ตัวแต่งพิเศษจากโรงงานครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นโล กุญแจเป็นรีโมท นะโอ้ย ยังหลายหลายเมื่อย อากาศก็เอาเอาพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางไหนห่อนคือกันบ่ห่อนคือสักแก้วบ่เอาคุยไหนต้องคิงขั้นไหนอยากได้ขั้นไหนคอมเมนต์เข้ามาทักเข้ามา เดี๋ยวเสี่ยยะมารีวิวไล่ขั้นให้เบิงเฝ้าจับเฝ้าจอง ผู้ใดอยากได้รถเมื่อบ้านสงกรานต์ให้พอเฝ้าเด้อพ่อแม่จ้อจ้อผมสิกลับบ้านวันที่สิบสาม ผมสิซื้อจัดไฟแนนซ์วันที่สิบสองจังสี่มันจัดไฟแนนซ์บ่ทันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาออกรถศูนย์บาท บัตรไปเดียวคือเก่าเสี่ยยะจัดให้ส่งฟรีทั่วไทย แชร์ไปครับพี่น้องแจ๋ว